สวัสดีค่ะนักเรียน อ่าวันนี้นะคะที่เรานัดกันไว้ว่าจะประดิษฐ์ของเล่นนะคะอ่าที่นัดไว้นะคะก็คือ วันนี้ครูจ๋าจะพามาประดิษฐ์ไดโนเสาร์นะคะ อันนี้คือที่ เตรียมไว้นัดจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นสไลด์ให้ดูอ่ะทีนี้นะคะอุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องเตรียมนะคะก็คือหนึ่งลังกระดาษนะคะลังกระดาษแข็งแล้วก็มีไม้บรรทัด นะคะใช้วัดนะคะแล้วก็กรรไกรนะคะใช้ตัดนั่นเองแล้วก็มีอ่าสีเออไม่ใช่อันนี้กาวนะคะแล้วก็สีนะคะไว้ตกแต่งนะคะให้สวยงามอ่าแล้วก็ปากกาเมจิก นี่ แล้วก็ดินสอนะคะขั้นตอนในการทำนั้นนะคะก็เราจะต้องออกแบบชิ้นงานของเราก่อนนะคะเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ออกแบบชิ้นงานของเราซึ่งวันนี้นะคะครูจ๋าจะพาทำไดโนเสาร์นะคะตัวอย่างแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาลงมือร่าง ชิ้นงานของเรากันเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราจะเตรียมในส่วนของ วงกลมสามวงนะคะก็คือส่วนที่เป็นลำตัวเพื่อให้เชื่อมเข้าด้วยกันนะคะทำกันเลย หนึ่งวง อุ้ย เอาใหม่ใหม่ สองวง ต่อไป โอ้ที่สามค่ะอ่ะเสร็จแล้วทำในส่วนคอคอจะต้องใหญ่กว่าเราจะใช้แก้วที่ใหญ่กว่านะคะ ตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ทำให้มีหลายมิติ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปตัดกันค่ะเราจะมาร่างในส่วนของลำตัวของไดโนเสาร์ที่เป็นอ่ะตัวนี้กับตัวนี้ต้องทำสองชิ้นนะคะลำตัวแล้วก็ขาส่วนอ่าตัวนี้จะเป็นลำตัวและหัวนะคะเป็นหนึ่งชิ้นอ่ะซึ่งอันนี้ กูร่างแล้วนะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ออกมาแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวทีนี้อ่าชิ้นที่สองเดี๋ยวจะทำตัวนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาทาบอีกทีนึงจะได้เป็นชิ้นที่สองนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยค่ะ จะเป็น นี่นะคะเราก็มาตัดนะคะให้ตามรูปที่เราได้ร่างไว้นะคะเราได้อุปกรณ์ครบแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนลำตัวและหัว อันนี้ ลำตัวนะคะติดกับส่วนขา แล้วก็ส่วนประกอบนะคะซึ่งตัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะตามรูปภาพอ่าได้สามชิ้นด้วยกันนะคะ ตัดแบบนี้ตัดแบบนี้ แล้วก็ส่วนลำคออ่าเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะ ลำตัว อย่างนี้ นี้นะคะ เออ นี่นะคะไดโนเสาร์เราก็สามารถยืนได้แล้วตอนนี้ แต่จะยังไม่แน่นนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทากาว แต่ถือว่า ยังยืนได้ ได้ยังได้แล้ว เราก็จะมาใส่ส่วนหัวนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งให้สวยงาม เราจะตกแต่งไดโนเสาร์ของเราให้สวยงาม โดยการที่ เติมตา ด้วย สี สีไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ปากกาเมจิกก็ได้ค่ะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะ ใช่ ตาก็ไม่เขียน เพื่อที่จะให้ของเล่นของเรานะคะ คงทนแล้วก็แน่นนะคะ เราจะทากาวค่ะ จะทากาวก่อน ไม่รู้ว่าจะทาไกลนะ เนี่ยให้ดูข้างๆชึบ นี้ ชึบ ไดโนเสาร์นะคะ อ่า หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ อาจจะ ไม่เหมือนในรูปสักเท่าไหร่ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่าง อ่า เราทำตามนี้นะคะ และทีนี้นี่ผลงานของครูจ๋า อ่าเด็กๆคะพอจะเห็นวิธีการทำแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆอ่ะจำไม่ได้ก็เดี๋ยวกลับพอสกลับไปดูวิดีโอใหม่นะคะ แล้วก็เผื่อใครอยากทำไดโนเสาร์นะคะ อาจจะไม่ใช่พันธุ์นี้นะคะ หรืออยากทำเป็นอย่างอื่นทำเป็นสุนัขทำเป็นแมวนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปทำดูนะคะ ถ้าเผื่อว่าใครทำแล้วนะคะ ลองถ่ายรูปเอามาอวดครูจ๋าดูสิอาจจะทำสวยกว่าครูจ๋าก็ได้นะคะ นี่สามารถไปเล่นได้นะคะ แต่ว่าต้องติดกาวให้แน่น แล้วก็ให้กาวแห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจ๋าต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาประดิษฐ์อะไรนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีชั่วโมงต่อไปค่ะ วันนี้ครูจ๋าลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ